ในวาระศุภฤกษ์เวียนบรรจบ ผ่านพิภพแผ่นดินถิ่นสยาม รอยยิ้มที่ร้อยหัวใจไทยทั่วคาม ร่วมประสานเทิดไท้ชัยมงคล ทวีชัยไทยทั้งหล้าร่วมน้อมนำ ทะสถิตเทิดล้ำไทยทุกหน พระนางเจ้าสิริกิติ์ภูวดล แผ่นดินไทยสุขล้นด้วยพระบารมี ขอพระองค์มีพระชนยิ่งยืนนาน พระพลานามัยพ้นผ่านสุขสดใส ด้วยเดชะบารมีของเทิดไท้ บันดาลให้ทุกข์ของไทยพ้นภัยผ่าน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเจนรบ นครสุด ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ผู้พิพากษาสมทบ และผู้ประนีประนอมศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรัง